สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นความรู้ที่เราคัดสรรมาเพื่อผู้ฟังโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่ ต้องบอกว่าเกี่ยวพันกับกระบวนการยุติธรรมโดยตรงเลย แล้วก็อาจจะดูซับซ้อนอยู่สักหน่อยค่ะ นั่นก็คือกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการอุทธรณ์และฎีกาในคดีกลุ่มของประเทศไทยเรานี้เองค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากตัวบทกฎหมายส่วนหนึ่งเลยค่ะ เป็นส่วนที่ว่าด้วยอุทธรณ์และฎีกาคดีกลุ่มนะคะ อยู่ในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งอาจจะดูเป็นข้อความไม่ยาวมากแต่แฝงไปด้วยรายละเอียดที่ น่าสนใจแล้วก็ส่งผลกระทบเยอะทีเดียวค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันให้เคลียร์ๆเลยค่ะว่า ในคดีพิเศษแบบนี้เนี่ยใครกันแน่ที่มีสิทธิ์นำคดีขึ้นไปสู้กันต่อในศาลสูงได้ แล้วมีเงื่อนไขอะไรที่มันต่างไปจากคดีแพ่งปกติที่เราคุ้นๆกันไหม แล้วก็มีกลไกอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะตอนที่ศาลสูงเจอว่า เอ๊ะการอุทธรณ์หรือฎีกานั้นจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ควรรับมาตั้งแต่แรก
ใช่ครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะพยายาม สกัดเอามาคุยกันเนี่ยก็คือความแตกต่างในสิทธิ์ ระหว่างคู่ความหลักในคดีนะครับ ก็คือโจทก์ที่เป็นตัวแทนกลุ่มกับจำเลย เทียบกับสิทธิ์ของสมาชิกกลุ่มคนอื่น ๆ ที่เขาไม่ได้เข้ามาดำเนินคดีโดยตรง แต่ก็ได้รับผลกระทบเต็ม ๆ จากคำพิพากษา ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนปรัชญาบางอย่างของกฎหมายคดีกลุ่มเลยครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกเลยที่ต้องตอบให้ได้ก่อนคือ ใครคือผู้เล่นหลักในสนามชั้นอุทธรณ์ฎีกาของคดีกลุ่มคะ ใครมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลได้บ้างคะ คือในกฎหมายมาตรา1เขาก็ระบุไว้ค่อนข้างชัดนะคะ ว่าให้สิทธิ์นี้แก่คู่ความ ซึ่งถ้าเป็นคดีกลุ่มก็จะหมายถึงตัวโจทก์ที่เป็นผู้แทนกลุ่มกับฝ่ายจำเลย นั่นเองค่ะ แต่จุดที่ทำให้คดีกลุ่มมันต่างจากคดีแพ่งทั่วไปแบบชัดๆ ในเรื่องนี้โผล่มาในวรรคถัดมาเลยค่ะ คือเขาระบุว่าข้อจำกัดเรื่องทุนทรัพย์อะค่ะ ที่ปกติเราใช้เป็นเกณฑ์สำคัญเลยนะ ว่าคดีจะอุทธรณ์หรือฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้ไหมเนี่ย กฎหมายบอกว่าไม่ให้นำมาใช้บังคับกับคดีกลุ่ม ตรงนี้น่าสนใจมากว่าทำไมถึงยกเว้นไปเลยคะ
นี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เพราะปกติในคดีแพ่งทั่วไปที่เราเจอกันบ่อยๆ เนี่ย สิทธิ์ที่จะโต้แย้งข้อเท็จจริงในศาลสูง ไม่ว่าจะเป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเนี่ย มันมักจะถูกจำกัดด้วยมูลค่าคดี หรือที่เรียกว่าทุนทรัพย์นะครับ ถ้าเงินที่พิพาทกันมันไม่ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็อาจจะอุทธรณ์หรือฎีกาได้แค่ปัญหาข้อกฎหมายเท่านั้น จะไปเถียงว่าข้อเท็จจริงที่ศาลล่างฟังมามันผิดเนี่ยไม่ได้ แต่พอเป็นคดีกลุ่มปุ๊บ กฎหมายกลับบอกว่า ลืมเรื่องเกณฑ์ทุนทรัพย์ไปได้เลย นั่นหมายความว่าไม่ว่าความเสียหายที่ตัวแทนกลุ่มเรียกร้อง หรือที่จำเลยถูกฟ้องจะมีมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคเลยครับ ที่คู่ความจะอุทธรณ์หรือฎีกา เพื่อโต้แย้งประเด็นข้อเท็จจริงที่ศาลล่างวินิจฉัยไว้ได้เลย เหตุผลเบื้องหลังการยกเว้นที่สำคัญนี้นะครับ น่าจะสะท้อนมุมมองของกฎหมายที่ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบความถูกต้องของคำพิพากษาในคดีกลุ่มเป็นพิเศษครับ คือเพราะผลของคดีมันไม่ได้ผูกพันแค่ตัวโจทก์ตัวแทนกลุ่มกับจำเลยที่สู้คดีกันอยู่ไงครับ แต่มันส่งผลโดยตรงไปยังสมาชิกกลุ่มอีกเป็นร้อยเป็นพัน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ การเปิดโอกาสให้มีการทบทวนข้อเท็จจริงได้อย่างเต็มที่ในชั้นศาลสูงเนี่ยจึงเหมือนเป็นหลักประกันความเป็นธรรมที่เข้มแข็งขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าคำตัดสินสุดท้ายเนี่ยมันถูกต้องและเป็นธรรมกับคนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าเดิมพันมันสูงกว่าคดีปกติ ผลกระทบมันกว้าง เลยต้องเปิดช่องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เต็มที่ ไม่เอาเรื่องจำนวนเงินมาเป็นกำแพงเหมือนเดิม แต่พอหันมามองอีกกลุ่มที่เกี่ยวข้อง คือสมาชิกกลุ่มที่เขาไม่ได้เป็นคู่ความโดยตรง สถานการณ์ดูเหมือนจะกลับตาลปัตรเลยใช่ไหมคะ มีอีกมาตราหนึ่งที่ระบุชัดเจนเลยค่ะว่า โดยหลักแล้วสมาชิกกลุ่มเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษา หรือคำสั่งศาลด้วยตัวเองค่ะ
ถูกต้องครับ นี่เป็นอีกหลักการสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจ คือถึงแม้ว่าสมาชิกกลุ่มทุกคนจะเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงจากผลคดีนะครับ แต่กฎหมายเลือกที่จะจำกัดสิทธิ์ในการนำคดีขึ้นสู่ศาลสูงไว้ ให้เป็นบทบาทและหน้าที่ของคู่ความหลักเท่านั้น คือผู้แทนกลุ่มซึ่งเป็นโจทก์หรือจำเลยที่จะทำหน้าที่นี้แทนสมาชิกกลุ่มทั้งหมดครับ การจำกัดสิทธิ์ตรงนี้นะครับน่าจะมีเหตุผลหลักๆ ก็เพื่อป้องกันความสับสนวุ่นวาย และก็ทำให้กระบวนการพิจารณาในชั้นอุทธรณ์ฎีกามันมีประสิทธิภาพไม่ยืดเยื้อเกินไป ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าสมาชิกกลุ่มทุกคน หรือแค่ส่วนหนึ่งก็ตาม มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาในประเด็นของตัวเองแยกกันไปหมดเนี่ย โอ้โหศาลสูงคงต้องเจอกับสำนวนคดีจำนวนมหาศาลในเรื่องเดียวกันเลย ประเด็นก็อาจจะซ้ำซ้อนหรือขัดแย้งกันเองทำให้การพิจารณาล่าช้าซับซ้อนโดยไม่จำเป็น การมอบอำนาจให้คู่ความหลักเป็นคนดำเนินการเนี่ย ก็เลยช่วยรวบรวมประเด็นให้เป็นเอกภาพ แล้วก็ทำให้การต่อสู้คดีในชั้นสูง เป็นไปอย่างมีระเบียบมากขึ้นครับ
แต่ว่าในตัวบทที่เราดูกันก็มีการอ้างถึงข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะคะ ในมาตราที่จำกัดสิทธิสมาชิกกลุ่มนะคะ มีการพูดถึงว่ายกเว้นในกรณีตามมาตรา 2222
ใช่ครับ ใช่ครับ แม้ว่าเราจะไม่มีรายละเอียดของมาตรา 2222 อยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับ แต่การอ้างถึงมันก็เป็นสัญญาณว่ากฎหมายก็ไม่ได้ปิดทางซะทีเดียว มันชี้ให้เห็นว่าอาจจะมีบางสถานการณ์พิเศษหรือเงื่อนไขบางอย่าง ที่เปิดโอกาสให้สมาชิกกลุ่มสามารถเข้ามามีบทบาทในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้ ซึ่งคงต้องไปดูในรายละเอียดของมาตรานั้นโดยเฉพาะต่อไปนะครับ แต่ละพูดถึงหลักการทั่วไปแล้ว สมาชิกกลุ่มจะไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ฎีกาเองครับ ต้องผ่านผู้แทนกลุ่มเท่านั้น
พอจะเห็นภาพรวมชัดขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆ คือคู่ความหลัก ซึ่งก็คือตัวแทนกลุ่ม กับจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์เต็มที่เลยในการสู้คดีชั้นสูงเรื่องข้อเท็จจริง ไม่ต้องกังวลเรื่องทุนทรัพย์ แต่สมาชิกกลุ่มที่เหลือ โดยทั่วไปแล้วทำเองไม่ได้ ต้องอาศัยคู่ความหลักเป็นคนดำเนินการให้ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์เฉพาะเจาะจงขึ้นอีกนิดนะคะ สมมุติว่าฝ่ายจำเลยเป็นคนยื่นอุทธรณ์หรือฎีกา แต่เกิดเหตุการณ์ที่ศาลชั้นต้น คือศาลที่พิจารณาคดีแรกเนี่ย มีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์หรือฎีกาของจำเลย อาจจะด้วยเหตุผลทางเทคนิคบางอย่าง เช่น ยื่นช้าไป หรือเอกสารไม่ครบ จำเลยไม่เห็นด้วยกับคำสั่งไม่รับนั้น อยากจะสู้ในประเด็นนี้ต่อ เพื่อให้ศาลสูงได้พิจารณาเนื้อหาคดี กฎหมายกำหนดเงื่อนไขอะไรไว้บ้างคะ ดูเหมือนว่ามีข้อกำหนดสำคัญที่จำเลยต้องทำอยู่ 2 อย่างหลักๆ เลยนะคะ ตามมาตราที่เกี่ยวข้อง อย่างแรกคือ การนำค่าริชาธรรมเนียมทั้งหมดที่ต้องใช้ในการดำเนินคดีชั้นอุทธรณ์หรือฎีกานั้น มาวางศาล อันนี้น่าจะเป็นหลักปฏิบัติทั่วไปที่คล้ายๆ กับคดีอื่นนะคะ แต่อย่างที่สองนี่แหละค่ะ ที่มีรายละเอียดน่าสนใจ คือการที่จำเลยต้องนำเงิน มาชำระตามคำพิพากษา หรือจัดหาประกันมาให้ไว้ต่อศาล แต่กฎหมายระบุชัดเจนเลยว่า ให้ทำเฉพาะในส่วนที่จำเลยต้องรับผิดชำระหนี้ให้แก่โจทก์เท่านั้น ตรงนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ ที่เน้นว่าเฉพาะส่วนของโจทก์
จุดนี้เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากครับ และต้องทำความเข้าใจโครงสร้างนี้ตามคำพิพากษาในคดีกลุ่มนิดหน่อยนะครับ ปกติแล้วนอกจากศาลจะพิพากษาให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้แก่สมาชิกกลุ่ม ซึ่งโจทก์ที่เป็นผู้แทนกลุ่ม จะเป็นผู้รับแทนในนามของกลุ่มทั้งหมดเนี่ยศาลยังมีอำนาจกำหนดเงินรางวัลให้แก่ทนายความฝ่ายโจทก์ได้ด้วยครับ ซึ่งเงินรางวัลนี้ถือเป็นค่าตอบแทนพิเศษสำหรับความอุตสาหะในการดำเนินคดีที่มันซับซ้อน แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากด้วย ทีนี้มาตราที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยคือมาตรา 22247 นะครับ ได้ทำการแยกส่วนหนี้2ก้อนนี้ออกจากกันอย่างชัดเจนเลยสำหรับเงื่อนไขในการที่จำเลยจะยื่นคำร้องคัดค้านคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยกฎหมายกำหนดให้จำเลยเพียงแค่วางเงิน หรือหาประกันให้ครอบคลุมเฉพาะส่วนที่เป็นหนี้ที่ต้องชำระให้แก่โจทก์ ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงตัวสมาชิกกลุ่มทั้งหมดนั่นแหละครับ ให้วางแค่นั้นก็พอแล้ว โดยไม่ต้องรวมส่วนที่เป็นเงินรางวัลของทนายความฝ่ายโจทก์เข้าไปด้วย
เอ๊ะทำไมกฎหมายถึงเลือกที่จะแยกสองส่วนนี้ออกจากกันในขั้นตอนนี้ล่ะคะ พอจะมองเห็นเหตุผลเบื้องหลังได้ไหมคะ
อาจจะมีเหตุผลเชิงนโยบายหรือเหตุผลทางกฎหมายประกอบกันนะครับ ที่พอจะคาดเดาได้ เช่น อาจจะมองว่าเงินรางวัลทนายความเนี่ยมันมีสถานะเป็นค่าตอบแทนพิเศษที่เกิดจากการทำงานของทนายความโดยตรง มีลักษณะต่างจากตัวหนี้หลักที่เกิดจากความเสียหายที่สมาชิกกลุ่มได้รับ หรืออาจจะเป็นความพยายามที่จะลดภาระของจำเลยในชั้นนี้ลง เพื่อไม่ให้การวางเงินประกันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ในการใช้สิทธิ์คัดค้านคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ฎีกา ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ในทางกระบวนการอย่างหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็นแค่การตีความจากตัวบทเท่าที่เราเห็นนะครับ เหตุผลจริง ๆ อาจจะลึกซึ้งกว่านั้น แต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคือ กฎหมายได้ขีดเส้นแบ่งระหว่างหนี้สองส่วนนี้ไว้ในบริบทนี้อย่างจงใจครับ
เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แสดงว่ากฎหมายมององค์ประกอบของคำพิพากษาคดีกลุ่มละเอียดทีเดียว เอาละค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะเจาะลึกกันจากข้อมูลชุดนี้ ซึ่งถือว่าน่าสนใจและสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือ แล้วถ้าเกิดสถานการณ์กลับกันล่ะคะ ศาลชั้นต้นรับอุทธรณ์หรือฎีกาของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแล้ว ส่งสำนวนขึ้นไปศาลสูงเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา แต่พอศาลสูงได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว กลับพบว่า อุทธรณ์หรือฎีกานั้น จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่ต้องห้ามตามกฎหมาย คือ ไม่ควรจะรับมาตั้งแต่แรก อาจจะด้วยเหตุผลเรื่องข้อจำกัดทางกฎหมายบางอย่าง ที่ไม่ใช่เรื่องทุนทรัพย์ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นคะ โดยปกติทั่วไป ถ้าศาลสูงเห็นว่าเป็นการยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาในเรื่องที่กฎหมายมีข้อห้ามไว้ชัดเจน ก็น่าจะเดาได้ว่าคงไม่รับพิจารณาเนื้อหาใช่ไหมคะ
ตามหลักทั่วไปแล้วเป็นอย่างนั้นครับ มาตรา 22248 วรรคแรก ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเห็นว่าอุทธรณ์หรือฎีกานั้น ต้องห้ามตามกฎหมาย ก็ให้ยกอุทธรณ์หรือฎีกานั้นเสียคำว่ายกในที่นี้ก็คือปฏิเสธไม่รับคำร้องนั้นไว้วินิจฉัยในเนื้อหาเลย เพราะถือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นเข้ามาตั้งแต่ต้น เหมือนกับปิดประตูไม่ให้เข้าไปสู่การพิจารณาในประเด็นที่โต้แย้งกันมานะครับ
ก็ดูสมเหตุสมผลตามหลักการทั่วไปนะคะ แต่ดูเหมือนจะมีแต่ที่สำคัญมากซ่อนอยู่ในมาตราเดียวกันนี้
ใช่ครับ และแต่นี้อยู่ในวรรคท้ายของมาตรา 22248 ซึ่งเปิดช่องทางที่น่าสนใจและมีความหมายอย่างยิ่งต่อหลักความยุติธรรมเลยครับ วรรคท้ายบัญญัติทำนองว่า แต่ถ้าศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาแล้วแต่กรณีนะครับ พิจารณาแล้วเห็นสมควร เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม และเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องแก้ไขข้อผิดพลาดบางประการที่เกิดขึ้นเนี่ยศาลนั้นก็มีอำนาจที่จะรับพิจารณาพิพากษาคดีที่ต้องห้ามอุทธรณ์หรือห้ามฎีกาดังกล่าวนั้นก็ได้
โอ้โห นี่มันเหมือนเป็นมาตราช่วยชีวิตหรือเปล่าคะ หมายความว่า แม้จะมีกฎเกณฑ์หรือข้อห้ามตามตัวบทกฎหมายบอกไว้ชัดๆว่า เรื่องแบบนี้ห้ามอุทธรณ์ห้ามฎีกานะ แต่ถ้าศาลสูงไม่ว่าจะเป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา มองทะลุกฎเกณฑ์นั้นไป แล้วพบว่ามันมีข้อผิดพลาดร้ายแรงบางอย่างเกิดขึ้น ในคำพิพากษาศาลล่าง แล้วถ้าปล่อยผ่านไปโดยไม่แก้ไข จะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง ศาลก็สามารถใช้ดุลพินิจพิเศษนี้แหวกข้อห้ามนั้น เพื่อรับเรื่องไว้พิจารณาและแก้ไขให้ถูกต้องได้ โดยอ้างเหตุผลเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
ครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่ระบบกฎหมายพยายามสร้างความยืดหยุ่น ไม่ยึดติดกับตัวบทอย่างตายตัวจนเกินไปนะครับ กฎหมายตระหนักดีว่าบางครั้งการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดในทุกกรณี อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นธรรมได้ อำนาจตามวรรคท้ายนี้จึงเปรียบเสมือนวาล์วนิรภัย หรือ safety valve นะครับ ที่เปิดโอกาสให้ศาลสูงสามารถใช้วิจารณญาณเพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในชั้นต้นหรือชั้นอุทธรณ์ แม้ว่าในทางเทคนิคหรือตามตัวอักษรแล้ว การอุทธรณ์หรือฎีกานั้นอาจจะเข้าข่ายต้องห้ามก็ตาม มันคือความพยายามในการสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อนนะครับ ระหว่างความจำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์ มีระเบียบวิธีพิจารณาความที่ชัดเจน แน่นอน และคาดการณ์ได้เพื่อให้ระบบกฎหมายมีความมั่นคง กับเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด นั่นก็คือการอำนวยความยุติธรรมที่แท้จริง และสัมผัสได้ในแต่ละคดีนั่นเองครับ
แล้วอำนาจพิเศษตามข้อยกเว้นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมนี้เนี่ยน่าจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีกในบริบทของคดีกลุ่มด้วยไหมคะ เพราะอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นว่าผลกระทบมันกว้างขวางเหลือเกิน
มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งเลยครับ เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นในคำพิพากษาของศาลล่างในคดีกลุ่มเนี่ย ความเสียหายหรือผลกระทบ มันอาจจะแพร่กระจายไปยังสมาชิกกลุ่มจำนวนมหาศาล การที่ศาลสูงมีเครื่องมือหรืออำนาจที่จะเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นได้ แม้ว่าจะติดขัดข้อจำกัดทางเทคนิคบางประการเนี่ย ก็ถือเป็นหลักประกันความเป็นธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งครับ เป็นเหมือนตะข่ายนิรภัยชั้นสุดท้าย ที่จะช่วยรองรับและแก้ไขสถานการณ์เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมอย่างแท้จริง ไม่ให้ความผิดพลาดเล็กน้อย ขยายผลจนเกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อคนจำนวนมากได้ครับ
เข้าใจกระจ่างเลยค่ะ เป็นนกลไกที่ออกแบบมาอย่างรอบคอบมาก ทำให้กฎหมายไม่แข็งทื่อเกินไป แต่ในขณะเดียวกันการจะใช้ดุลพินิจนี้ก็คงต้องเป็นไปอย่างสมเหตุสมผล และรอบคอบที่สุดเพื่อไม่ให้กลายเป็นการทำลายหลักเกณฑ์ที่วางไว้เสียเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ เกี่ยวกับกฎเกณฑ์การอุทธรณ์และฎีกาในคดีกลุ่ม จากข้อมูลตัวบทกฎหมายที่เรามีได้ดังนี้ใช่ไหมคะ 1. คู่ความหลักในคดีคือผู้แทนกลุ่ม และจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาได้กว้างกว่าคดีทั่วไป โดยเฉพาะในปัญหาข้อเท็จจริง เพราะต้องติดข้อจำกัดเรื่องทุนทรัพย์ค่ะ 2. สมาชิกกลุ่มที่ไม่ได้เป็นคู่ความ โดยหลักการทั่วไปแล้วไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ฎีกาด้วยตนเอง ต้องดำเนินการผ่านคู่ความหลัก แต่อาจจะมีข้อยกเว้นในบางกรณีตามที่กฎหมายระบุไว้ต่างหากนะคะ 3. หากจำเลยต้องการยื่นคำร้องคัดค้านคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ฎีกา จะต้องวางค่าธรรมเนียม แล้วก็ต้องวางเงินหรือหาประกัน เฉพาะในส่วนที่เป็นหนี้ที่ต้องชำระให้แก่โจทก์ซึ่งก็คือสมาชิกกลุ่มนั่นเอง โดยไม่ต้องรวมส่วนที่เป็นเงินรางวัลพิเศษของทนายความฝ่ายโจทก์ค่ะ และ 4 ซึ่งอาจเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดคือ แม้ว่าอุทธรณ์หรือฎีกาจะเข้าข่ายเป็นข้อที่กฎหมายห้ามไว้ แต่ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาก็ยังมีอำนาจพิเศษที่จะรับไว้พิจารณาและพิพากษาได้ หากเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ในการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ
ใช่ครับ ครอบคลุมประเด็นหลักๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยครับ จะเห็นได้ว่ากฎหมายพยายามออกแบบกระบวนการสำหรับคดีกลุ่ม ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว แล้วก็มีความซับซ้อนสูง ให้มีความสมดุลในหลาย ๆ ด้านนะครับ คือต้องสร้างกลไกที่ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ล่าช้าจนเกินควร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องคุ้มครองสิทธิ์ของคู่ความและผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเหมาะสม
และที่สำคัญคือต้องไม่ปิดกั้นหนทางในการตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาด เพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายสะท้อนความเป็นธรรมได้มากที่สุด การทำความเข้าใจรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้ จึงมีความสำคัญไม่ใช่แค่สำหรับนักกฎหมายหรือผู้พิพากษานะครับ แต่รวมถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจติดตาม หรืออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีประเภทนี้ด้วยครับ
และแน่นอนค่ะ เรามีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำไปขบคิดกันต่อ จากประเด็นสุดท้ายที่เราเพิ่งคุยกันไป เกี่ยวกับอำนาจของศาลสูงในการรับอุทธรณ์หรือฎีกาที่ต้องห้าม เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ลองจินตนาการกันดูนะคะว่าข้อผิดพลาดประเภทไหน หรือสถานการณ์ลักษณะใด ที่มันจะจำเป็นมากพอ จนทำให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเห็นควรต้องใช้ดุลยพินิจพิเศษตามมาตรา 22248 วรรคท้ายนี้ เข้าไปแก้ไขทั้งๆที่ตามกฎเกณฑ์ปกติแล้ว เรื่องนั้นไม่ควรจะถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเลย อะไรคือเส้นแบ่งหรือมาตรฐานในการตัดสินว่าสถานการณ์ไหนเข้าข่ายจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมจริง ๆ เป็นคำถามที่เปิดกว้างแล้วก็ชวนให้คิดต่อยอดถึงหลักการพื้นฐานของกระบวนการยุติธรรมได้อีกมากเลยทีเดียวนะคะ